เปิดข้อมูลใครบ้างที่ห้ามนวด รู้ไว้ก่อนเกิดเรื่องเศร้า ข้อห้ามที่สายนวดต้องรู้ เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ จากกรณีการเสียชีวิตของนักร้องสาวผิงชยาดา ที่ทำให้หลายคนเกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับการไปนวดค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการฟันธงว่าการเสียชีวิตของเธอเกิดจากการนวดหรือไม่ แต่ก็มีข้อมูลค่ะ บอกว่าก่อนเสียชีวิตน้องผิงได้ไปนวดถึง สาม ครั้ง และมีการบิดที่คอด้วยค่ะ จริงๆ การนวดเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ ทั้งคนไทยและต่างชาติก็ชื่นชอบการนวดเหมือนกัน ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ แต่จริงๆ แล้วการนวดเนี่ยก็มีหลายข้อที่เราควรต้องรู้เอาไว้ก่อน อย่างข้อห้ามในการนวดไทยใครห้ามนวด ข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคนที่มีอาการเหล่านี้ห้ามนวดค่ะ คือ หนึ่ง ผู้ที่มีไข้สูงเกิน สามสิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส สอง ผู้ที่กำลังป่วยด้วยโรคที่มีภาวะการติดเชื้อเฉียบพลัน สาม ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบทับหนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอด ที่มีอาการหน้ามืด ใจสั่น ปวดหัวหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนค่ะ สี่ ผู้ที่มีบาดแผลเปิดแผลเรื้อรัง ห้า ผู้ที่มีรอยโรคผิวหนังที่สามารถติดต่อได้หก ผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือได้รับการผ่าตัดภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ เจ็ด ผู้ที่มีอาการหลอดเลือดดำอักเสบ แปด ผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุนรุนแรง เก้า ผู้ที่มีกระดูกแตก กระดูกหัก กระดูกปิร้าวบริเวณที่ผ่าตัด ใส่เหล็กหรือว่าใส่ข้อเทียมค่ะ และ สิบ ไม่นวดบริเวณที่เป็นมะเร็ง นอกจากนี้นะคะ ยังมีข้อระวังอยู่หลายข้อด้วยกันค่ะ สำหรับเด็กผู้สูงอายุ กรณีของหญิงตั้งครรภ์จะต้องได้รับการนวดด้วยความระมัดระวัง หรือผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุน ผู้ที่มีประวัติเลือดออกผิดปกติ หรือว่ารับประทานยาสลายลิ่มเลือดค่ะ ผู้ที่มีภาวะข้อหลวม ข้อเคลื่อน หรือว่าข้อหลุดทั้งนี้ก็รวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหาร หรือว่าหลังรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆค่ะ ไม่เกิน สามสิบ นาที ผู้ที่มีบาดแผลที่ยังไม่หายสนิทดีค่ะ ผิวหนังแตกง่าย หรือว่าได้รับการปลูกถ่ายผิวหนัง คุณผู้ชมคะ ในการนวดบางตำแหน่งของร่างกาย ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงน้ำหนัก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งที่มีเส้นประสาท หรือว่าหลอดเลือดสำคัญที่เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่นตำแหน่งบริเวณขมับ ต้นคอ รักแร้ หากกดด้วยความแรงหรือว่าระยะเวลานานเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ หมดสติ หรือว่าชาบริเวณแขนได้ค่ะ ต้องขอเตือนเอาไว้เลยนะคะว่าก่อนไปนวด เราควรแจ้งประวัติสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัวให้แพทย์ได้ทราบทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองค่ะ ข่าวสดRECAP วันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ